กฎแห่งการปล่อยวางเพื่อการ manifest ให้ได้ผลลัพธ์มากยิ่งขึ้น ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง krumaprang Power.insideout วันนี้ค่ะ krumaprang อยากจะพูดในเรื่องของกฎการปล่อยวาง หมายถึงยังไงนะคะ หมายถึงว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เรา manifest นะ อยากได้อนาคตที่เราต้องการเนี่ยค่ะ เราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยต้องการสิ่งนี้ คิดว่ายังไงก็ต้องเกิดขึ้น แล้วคุณก็รู้สึกยึดติด ว่าแบบฉันต้องได้รับเท่านั้นเท่านี้ ตอนช่วงเวลานี้กับคนนี้ทำให้เราเนี่ยค่ะเกิดภาวะความเครียดทำให้บางครั้งเนี่ยค่ะการที่เรา manifest เนี่ยยังไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการทำให้เรายิ่งรู้สึกว่าเราเครียดหนักกว่าเดิม หรือบางทีก็เลิกเชื่อไปเลยว่ากฎแรงดึงดูดมีจริงหรอนะคะ ดังนั้นค่ะวันนี้ครูบ้างอยากจะมาพูดในเรื่องของกฎของการปล่อยวาง หรือว่าไงคือ let it go ในภาษาอังกฤษนั่นเอง คุณรู้ไหมว่า let it go การปล่อยวางเนี่ยเป็นศาสตร์หนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขในชีวิตมากขึ้น หมายความว่าไม่ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นค่ะ หรือบางเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่คุณคิดว่าอยากให้เป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ย สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณเกิดความเครียดทำให้คุณเกิดความคาดหวัง ซึ่งถ้าสมมติว่าไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเนี่ย คุณก็จะรู้สึกผิดหวัง คุณจะรู้สึกเสียใจ ถูกไหม ดังนั้นค่ะวันนี้ถ้าคุณสามารถปล่อยวางได้กับทุกๆเรื่อง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเฉพาะของการ manifest เท่านั้น แต่หมายถึงทุกสิ่งในชีวิต คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คุณแค่รู้ว่าตอนนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แล้วคุณก็เป็นผู้เฝ้ามอง ดูความรู้สึก ดูความคิดของคุณ ดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยวางให้เป็นไปตามธรรมชาติ ว่าง่ายคือจริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอน เราไม่สามารถคาดเดาว่าพรุ่งนี้จะแดดออกหรือฝนตกจริงไหมคะ ก็เหมือนกับทุกสถานการณ์นะคะ เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีกหนึ่งชั่วโมงน่าจะเกิดอะไรขึ้น แผนที่คุณวางไว้อาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณคิด ดังนั้นค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณคาดหวัง คุณยึดติดไว้เนี่ย อยากให้คุณฝึกการปล่อยวาง หรือแม้กระทั่งการ manifest อนาคตที่คุณต้องการ บางคนอาจจะนั่งสมาธิ manifest อยากให้เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วคุณก็ยึดติด แล้วคุณก็แบบว่าต้องการ คุณอยาก คุณก็เฝ้ามองจ้องว่าแบบเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นสักที อย่างเงี้ยค่ะกำลังทำให้คุณรู้สึกเครียด ซึ่งเวลาที่คุณรู้สึกเครียด คุณกำลังรู้สึกวิตกกังวลเนี่ยทำให้คุณอยู่ในช่วงของ low vibration ซึ่งถ้าคุณอยู่ในช่วงโหมดนี้เนี่ย สิ่งที่คุณได้รับก็คืออยู่ในคลื่นความถี่ที่ต่ำเหมือนกัน ดังนั้นค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากได้รับผลลัพธ์ที่คุณต้องการ การที่คุณเนี่ยไว้วางใจ trust ใน universe ว่าจักรวาลนำพาสิ่งที่ที่สุดให้กับคุณในช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดให้กับคุณเสมอ เมื่อคุณสามารถวางใจได้แล้วอะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าหัวใจของคุณเนี่ยเบาสบายมากยิ่งขึ้น คุณจะสามารถรักษาสภาวะ high vibration ของตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น และนี่แหละค่ะ คือ magical ของการดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการจากการ manifest นั่นเอง และนอกจากการนั่งสมาธิ manifest และให้คุณปล่อยวางแล้วเนี่ยค่ะ ครูป้าเนี่ยอยากให้คุณฝึก practice การปล่อยวางกับทุกๆเรื่องอย่างที่ข้างต้นพูดไป ก็คือว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ขอให้คุณรู้ไว้เสมอว่าไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ขอให้คุณรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะควบคุมให้เขาเกิดขึ้นเนี่ย คุณกำลังสะสมความเครียดโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว คุณลองสังเกตดูนะ สมมติว่าคุณอยากจะแบบให้คนคนนี้ทำแบบนี้ให้กับคุณในวันเกิดสมมติ แต่ว่าสุดท้ายเขาไม่ทำให้คุณอ่ะ คุณรู้สึกไงคะ คุณรู้สึกเครียด คุณรู้สึกผิดหวัง แล้วคุณก็รู้สึกไม่ดีไปเลย ดังนั้นค่ะจะดีกว่าไหมถ้าเราปล่อยวางให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เหมือนในศาสนาพุทธอะค่ะ เราบอกว่าศาสนาพุทธคืออะไรคะ ก็คือเรื่องของธรรมชาติ กฎธรรมชาติค่ะ ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ดังนั้นค่ะ อยากให้วันนี้คุณฝึกการปล่อยวางกับทุกๆเรื่อง เลิกยึดติดกับสิ่งที่ทำให้คุณทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณยึดติดอะทำให้คุณทุกข์ จริงไหมสมมติว่าคุณยึดติดว่าฉันน่ะจะต้องอยู่ในตำแหน่งนี้ ฉันต้องไปให้ถึง แค่คุณคิดแบบฉันต้องไปให้ถึง ฉันก็รู้สึกเครียดแล้ว ถูกปะหรือแบบคุณยึดติดว่าแบบคนคนนี้ต้องทำแบบนี้กับฉันสิ เนี่ยแฟนฉันต้องทำแบบนี้กับฉันสิ คุณรู้สึกไงคะ คุณรู้สึกทุกข์ถ้าเขาไม่ทำตามที่คุณต้องการ ดังนั้นค่ะ อะไรก็ตามเป็นความรู้สึกที่ว่าคุณยึดติด คุณอยากให้มันเกิดขึ้นน่ะ ความอยากเหล่านี้ค่ะ คือบ่อแห่งความทุกข์ จริงไหมเหมือนกับที่คุณเคยเรียนในศาสนาพุทธอะว่าคุณอยากอะความอยากทำให้เกิดทุกข์อะค่ะ มันคือเรื่องเดียวกันกับสิ่งที่เราเคยเรียนมาสมัยเด็ก ดังนั้นวันนี้ค่ะครูอยากให้คุณมาฝึก practice การปล่อยวางให้ได้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญและจำเป็นต่อชีวิตของคุณ ถ้าคุณอยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นในแต่ละวัน แล้ววันนี้ค่ะครูปังอยากจะให้แบบฝึกหัดกับทุกคนนะคะ ในการปล่อยวาง โอเค วันนี้นะครูปังอยากให้คุณเนี่ยนำกระดาษขึ้นมาค่ะ และให้คุณลองเขียน list สิ่งที่คุณคาดหวังอยากให้อนาคตเกิดขึ้น เออคุณอย่างเช่นคุณบอกว่าเนี่ยคุณอยากจะอีกหนึ่งเดือนนะ อยากที่จะมีคนทำแบบนี้กับคุณ หรือว่าอีกหนึ่งเดือน ฉันอยากจะได้รับเงินเท่านั้นเท่านี้ คุณอาจจะเขียน list ออกมาว่าคุณคาดหวังอะไรไปบ้างในหนึ่งเดือนข้างหน้า หลังจากนั้นค่ะ ให้คุณเขียนว่าอะไรจะเกิดฉันก็มีความสุขเสมอ อะไรจะเกิดฉันมีความสุขเสมอ ฉันยอมรับในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และฉันรู้สึกมีความสุขกับทุกๆอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ฉันเลิกยึดติด เพราะฉันรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมเสมอ ให้คุณจำคำนี้ไว้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมเสมอ จักรวาลมอบสิ่งที่ดีให้กับคุณเสมอ เมื่อคุณแมทชิ่งกับพลังงานที่ถูกต้อง อะไรก็ตามที่ทำให้คุณทุกข์ อะไรก็ตามทำให้คุณเกิดความรู้สึกยึดติด อะไรก็ตามทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจำเป็นจะต้องเป็นเจ้าของ ฉันอยากเป็นเจ้าของเธอ ฉันอยากเป็นเจ้าของสิ่งนี้ ความคิดเหล่านี้กำลังทำให้คุณรู้สึกทุกข์ ทำให้คุณรู้สึกเครียด จริงไหมคุณตอบคำถามตัวเองนะ แล้วคุณอยากได้อะไรมากๆ คุณกำลังยึดติดแบบฉันอยากได้สิ่งนี้อะแต่คุณไม่ได้อะคุณรู้สึกทุกข์ และสุดท้ายค่ะ สิ่งที่พวกเราทุกคนต้องการก็คือความสุข ไม่ใช่ความทุกข์ ไม่ใช่ว่าแบบฉันต้อง control ทุกอย่างได้ ฉันถึงจะมีความสุข คุณลองคิดดูนะ ถ้าสมมติคุณคิดว่าคุณต้อง control ให้คนนี้ทำตามแบบนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้กับฉัน คุณรู้สึกยังไงคะ คุณรู้สึกทุกข์จริงไหม แต่ถ้าวันนี้คุณปล่อยวาง โอเค อะไรจะเกิดก็เกิด เออ ฉันก็ชิลๆใช้ชีวิตมีความสุขในแต่ละวัน ทำตามเป้าหมายในแบบที่คุณต้องการ ทำ action ให้สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการอย่างมีความสุข แบบนี้อ่ะดีกว่าเยอะเลยค่ะ ทำให้คุณอ่ะอยู่ใน high vibration ทำให้คุณสามารถดึงดูดสิ่งดีเข้ามาในชีวิตได้ ดีกว่าที่คุณแบบเป็นจอมควบคุม เธอต้องทำตามฉัน เธอต้องทำตามฉัน ฉันสั่ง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 ทำตามฉันสิ เนี่ย คุณเห็นไหมว่า vibration มันแตกต่างกันเลย ดังนั้นค่ะ ถ้าวันนี้คุณกำลังอยู่ในโหมดของการปรับพลังงานของตัวเองให้เป็น high vibration คุณกำลังศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณ เรื่องการปล่อยวางเป็นสิ่งที่สำคัญ ปล่อยวางผลลัพธ์ และรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นนั้นดีเสมอ โอเคไหมคะ สัญญาครูปังนาว่าหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จบแล้วเนี่ยค่ะ ให้คุณฝึกการปล่อยวาง และลองสังเกตความคิดว่าตอนนี้ฉันกำลังอยากจะควบคุมอะไรอยู่หรือเปล่า ฉันกำลังรู้สึกยึดติดกับบางเรื่องอยู่หรือเปล่า พอคุณรู้แล้วว่าคุณกำลังรู้สึกยึดติด คุณกำลังรู้สึกแบบฉันต้องเป็นเจ้าของเธอ ฉันจะต้องควบคุมเหตุการณ์นี้ให้ได้ ขอให้คุณรู้เท่าทันว่าตอนนี้ฉันมีความคิดเหล่านี้อยู่นะ ฉันกำลังรู้สึกอึดอัดแบบนี้อยู่นะ แล้วให้คุณปล่อยค่ะ ไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ไม่ฉันไม่อยากคิด ฉันไม่อยากรู้สึกแบบนี้ เราจะไม่ปฏิเสธความรู้สึกที่คุณมี เพราะว่ายิ่งคุณปฏิเสธมันยิ่งอยู่ คุณยิ่งทุกข์ แต่วันนี้ค่ะ ขอให้คุณเป็นผู้เฝ้ามองว่า โอเค ตอนนี้ฉันมีความรู้สึกยึดติดกับสิ่งนี้อยู่นะ ฉันกำลังรู้สึกทุกข์แบบนี้อยู่นะ ให้คุณเป็นผู้สังเกตการณ์ รู้เท่าทันความนึกคิดของตัวเอง และฝึก practice การปล่อยวางนี้ทุกๆวัน หรือคุณอาจจะลองเขียนเป็น small win ก่อนนอนก็ได้นะคะว่า วันนี้เนี่ยฉันได้ปล่อยวางเรื่องไหนได้บ้าง วันนี้ฉันฝึกเลิกยึดติดในเรื่องเรื่องไหนได้บ้าง และพอคุณสะสม small win ทุกวันทุกวันนะคะ คุณจะค้นพบว่าตัวเองเนี่ยกลายเป็น bigger win ค่ะ กลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น เมื่อคุณฝึกการปล่อยวางอย่างสม่ำเสมอ แล้วคุณจะค้นพบว่าหัวใจของคุณเนี่ยเบาสบายมากยิ่งขึ้น คุณค้นพบความสุขในแต่ละวันของตัวเองมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณฝึกการปล่อยวาง Let it go let it go อันนี้เพลงนะคะ ใครร้องต่อได้บ้างนะคะ เดี๋ยวครูปังร้องให้ได้หนึ่งท่อนนะคะ Let it go let it go นะ เสียงดีอยู่ไหมทุกคน ล้อเล่นนะคะ เออ ก็วันนี้ก็มาพูดเรื่องนี้ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองฝึกทำตามดูนะ และสำหรับใครนะคะ ที่อยากเข้ามาเรียนนั่งสมาธิ ยี่สิบเอ็ด วันฟรีนะคะ ยังสามารถเข้ามาเรียนได้อยู่นะ คอร์สนี้ค่ะจะสามารถช่วยทำให้คุณเนี่ย ฝึกการนั่งสมาธิได้อย่างต่อเนื่องรวมถึง ถ้าคุณทำอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ย คุณน่ะจะได้รับผลลัพธ์ที่น่ามหัศจรรย์ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เลยล่ะค่ะ ถ้าใครอยากที่จะเข้ามาเรียนด้วยกันสามารถแอดมาได้นะคะที่ Line แอดครูมะปาง คอร์สนี้เรียนฟรี จบไปแล้วคุณสามารถเข้าไปเรียนย้อนหลังได้เลยนะ เพราะพลังในการสร้างอยู่ในตัวคุณ วันนี้ครูปัง Power.insideout ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี วันนี้สวัสดีค่ะ